เรื่องสั้นจบในตอนเรื่องสาว19ของเสี่ยเปรม แต่งเรื่องและให้เสียงโดยอนัตตา เสี่ยเปรมนอนมองข่าวแล้วเจ็บใจ ข่าวการบ้านการเมืองก็ไม่เท่าข่าวเรื่องการทหารชายแดน เขาขมวดคิ้วนิ่วหน้า แต่เมื่อสาวที่นอนข้างๆขยับตัวยุกยิก เขาจึงดึงสติกลับมาที่สาวข้างตัว หวานใจ ขยับตัวอย่างอ้อยอิง เธอกำลังตื่นในตอนที่เขาเสพข่าวยามเช้า ตื่นแล้วเหรอจ๊ะหวานใจ มณีจันทร์หรือชื่อที่เขาเรียก หวานใจ เขาว่าชื่อนี้มันเหมาะกับเธอมากกว่า สาวอายุ19ยิ้มรับยามเช้าดูสดใส เสี่ยเปรม ตื่นไวจังคะ ฉันตื่นมาดูข่าว เขาพูดง่ายๆ หันมามองเธอ หญิงสาวขยับตัว วางใบหน้าลงบนอกเปลือยของเขา ลูบมือลูบไม้ไปตามแผ่นอกและลอนท้อง แม้ใกล้จะ50แต่เขายังดูแลร่างกายของตัวเองเป็นอย่างดี อย่าทำแบบนี้นะเซ็กซี่ เมื่อคืนยังไม่พออีกหรอ หญิงสาวหัวเราะคิก เปล่าซะหน่อย หนูแค่อยากกอดคุณ เธอบอกอย่างเรียบง่าย Good morning ค่ะ เธอบอก แล้วขยับตัวขึ้นจูบแก้มเขา ก่อนจะนวยนาดลงจากเตียง เขาหมดความอยากที่จะดูข่าว ได้แต่มองบั้นท้ายงามงอนในชุดนอนแสนเซ็กซี่ที่เธอเดินผ่านเขาไปเข้าห้องน้ำ หวานใจในวัย19ที่เขาไม่คิดจะจริงจังกับเธอมาตั้งแต่แรก หญิงสาวเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวที่เขาอยากจะอยู่ร่วมเตียงเคียงหมอน เพราะเธอแสนงดงามและบริสุทธิ์ผุดผ่อง เมื่อแรกเริ่มที่เขาได้รู้จักเธอ สาวเสิร์ฟในร้านอาหารแห่งหนึ่ง เธอดูงดงามกว่าใครๆ เขาคิดว่าเธอจะง่ายเมื่อเขาชวนเธอไปนอนด้วย ไม่ค่ะ ดิฉันหวังเพียงทิป ไม่ได้หวังจะไปนอนกับใครแลกเงิน เธอพูด อย่างคนมีศักดิ์ศรี ทิปงั้นเหรอ คืนหนึ่งเธอได้ทิปเท่าไหร่ อยู่ๆเขาก็เอ่ยถาม ก็ไม่แน่นอนค่ะ บางคืนก็100-200ในตอนนั้นผู้จัดการเดินผ่านมาพอดี มีอะไรหรือเปล่าครับเสี่ยเปรม ไม่มีอะไร ฉันแค่จะถาม ว่าลูกน้องของนายได้ทิปเท่าไหร่ อ๋อ คนนี้ เขาหวังทิปหวังเงินเดือน เพราะเขาเรียนต่อนะครับ เขาไม่ได้เป็นเหมือนคนอื่นๆเสี่ยต้องเข้าใจ อย่าโกรธเด็กมันเลยนะ ผมพูดหรือยังว่าผมโกรธ เสี่ยเปรมผู้ไม่เคยมีใครขัดใจ เอ่ยถาม ผู้จัดการทำหน้าง่อย ไม่ครับ ไม่มีใครว่าอะไร เพียงแต่ผมอยากอธิบาย เธอบอกฉันแล้วว่าเธอไม่ไป เธอหวังแค่ทิป ไม่ได้หวังไปนอนกับใครเพื่อเงิน เธอยังเรียนอยู่อย่างนั้นหรือ ใช่ครับ ฉันจะคุยกับเธอ เธอชื่ออะไรนะ มณีจันทร์ค่ะ มณีจันทร์ ไหน เล่าให้ฟังสิว่าเธอเรียนอะไร หญิงสาวเล่าให้เขาฟังว่าเธอกำลังเรียนมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เธอต้องการเงินเดือน เพราะพ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เธอยังน้อย เธอต้องหาเงิน เพราะตายายเองก็ไม่ได้มีเงินมากมาย เธอใฝ่ที่จะเรียน และทำงานพิเศษเพื่อหาเงิน ไม่ได้จะขายตัว และคำพูดของเธอทำให้เขา รู้สึกพอใจ เอาอย่างนี้นะ ฉันจะส่งให้เธอเรียน หญิงสาวมองหน้าเขาแล้วส่ายหน้า ไม่ค่ะ ส่งเรียนก็ไม่ได้เลย ไม่ค่ะ หนูยอมลำบาก เธอพูดง่ายๆ และยกมือไหว้ ก่อนที่จะเดินจากไป คืนนั้นเธอบริการอย่างดี โดยละเลย เรื่องที่เสี่ยเคยชวนเธอไปนอน เธอหลงลืมเรื่องนั้นไปแล้ว คืนนั้นเธอได้ทิปจากเสี่ยเปรม500 บาท มันเป็นทิปก้อนแรกที่เธอได้เยอะถึงขนาดนี้ หญิงสาวยกมือไหว้น้ำตาคลอนิดๆ อย่างน้อยวันนี้เธอก็มีเงินไปจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ที่ยังคงค้างอยู่ของคุณยาย ตอนนี้ยายก็แก่มากแล้ว พวกเราไม่ค่อยมีเงิน เธอเองก็ต้องเรียน แถมยังต้องหาเงินมาช่วยจุนเจือ ที่อยู่ได้เพราะเงินที่ตา ไปหางานทำมา มันเป็นเงินรายวัน ถ้าวันไหนไม่มีงานก็ไม่มีเงิน ตาก็แก่เฒ่าลงทุกวัน ตัวเธอเองต้องการเรียน เรียนให้สูงจะได้เงินเดือนเยอะๆ ไม่ได้หวังจะขายตัว และในตอนนั้นก็รู้สึกดีขึ้นมาก เสี่ยเปรมเที่ยวไปเที่ยวมาหลายครั้ง ได้คุยกับเธอ ให้ทิปเธอ หวังว่าเธอจะเอาไปใช้ ยิ่งมีคนการันตีว่า เธอเอาไปทำงาน เอาไปเรียนจริงๆ และไปจุนเจือ ตากับยายของเธอ ก็ยิ่งทำให้เสี่ยเปรม รู้สึกว่าเด็กคนนี้ดี เป็นเด็กดีที่น่าสนับสนุน ทิปของเสี่ยจึงมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะหวังให้เธอมีชีวิตที่ดีขึ้น เอาไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆใส่ เสี่ยบอก พร้อมกับหยิบกระเป๋าใบหนึ่ง มันเป็นถุงกระดาษ เธอเห็นตราหน้าถุงแล้วถึงกับตกใจ เสี่ยให้หนูจริงๆหรอคะ เด็กเสิร์ฟคนอื่นๆโผล่หน้ามา นี่ เยจัน เนี่ย ของจริงนะยะ ฉันเคยเห็นเพื่อนฉันถือ ราคามันหลักแสนเลยนะแก รับเอาไว้ ยิ่งได้ยินอย่างนั้นเธอยิ่งรีบส่งคืน ไม่ได้หรอกค่ะเสี่ย หนูทำแบบนี้ไม่ได้จริงๆ หนูรับของแพงๆไม่ได้ ขอเป็นเงินดีกว่าไหมคะ เงินทิป ที่เธอขอทำให้เสี่ยยิ่งงุนงง ฉันแค่อยากให้เธอมีของดีๆใช้ ของพวกนี้ไม่จำเป็นสำหรับหนู กระเป๋าธรรมดาหนูก็ถือได้ค่ะ เธอบอก ในตอนนั้นเสี่ยถึงได้เข้าใจว่า ความเป็นจริงแล้วเธอไม่ได้ต้องการอะไรในชีวิต ไม่ต้องการความเลิศหรู หรือดูแพง ชีวิตของเธอ ขอให้อยู่อย่างปกติสุขมีกินทุกวันทุกวัน ในตอนนั้นเสี่ยเข้าใจแล้ว เขาพยายามทำทุกอย่าง แม้จะรับกระเป๋าใบนั้นกลับคืนมาอย่างงงๆ แต่มันทำให้เขารู้จักผู้หญิงคนนี้ดีขึ้น เธอเป็นผู้หญิงที่ดีจริงๆ เขาขับรถตามมาจนรู้ว่าเธออยู่กับตายาย ในกระท่อม ที่เก่าซอมซ่อ แม้เธอจะหน้าตาดี แต่กลับ มีชีวิตเป็นอยู่ที่แสนลำบาก เสี่ยเที่ยวไปเที่ยวมาหลายครั้ง หวังให้เธอใจอ่อน ในที่สุด เธอก็ไม่มาทำงาน สอบถามกับผู้จัดการได้ข่าวว่ายายของเธอเข้าโรงพยาบาลเพราะโรคความดัน ทำให้เขาไปหาเธอที่โรงพยาบาลในวันต่อมา พอรู้ ว่ายายของเธอเป็นอยู่ลำบาก เขาจึงจัดการให้ยายของเธอได้นอนในห้องพักที่ไม่ต้องแออัด จัดการดูแลเป็นอย่างดี ในตอนนั้นมณีจันทร์ เริ่มเข้าใจ และรับรู้ได้ว่า เขาเป็นห่วงและหวังดีจริงๆ เสี่ยคะ หนูขอบคุณเสี่ยมากๆ หนูไม่รู้ว่าจะตอบแทนเสี่ยยังไงที่เสี่ยให้หนูมาทั้งหมด เธอก็รู้ว่าฉันต้องการอะไร เสี่ยพูดตรงๆและเธอกลับรู้สึกหวาดหวั่น เห็นทีจะไม่ได้หรอกค่ะเสี่ย เสี่ยดีกับหนู หนูก็เข้าใจ แต่หนูคงไม่กล้าไปแทรกแซง เสี่ยอาจจะมีเมียอยู่แล้ว มีลูก แล้วถ้าพวกหล่อน ฉันไม่มีเมีย ฉันมีแต่ลูกติด และลูกของฉันก็อยู่เมืองนอก ไปอยู่กับเมียของฉัน ตอนนี้ฉันโสด ฉันไม่ได้มีใคร ถ้าเธอกลัวจะผิดศีลแล้วก็ไม่ต้องกังวล เธอได้แต่รับฟัง และลองมองเสี่ยใหม่ ถึงแม้ทุกคนจะเรียกว่าเสี่ย แต่ความจริงแล้วเสี่ยเปรมนั้นเป็นคนที่สมาร์ทมาดแมน มีบุคลิกที่ ยังดูไม่แก่เลยสำหรับเธอ เพราะฉะนั้นเธอจึงตัดสินใจว่า ครั้งต่อไป ถ้าเสี่ยต้องการอะไรเธอจะให้ทั้งหมด แม้แต่ความบริสุทธิ์ผุดผ่องที่เธอเฝ้าเก็บเอาไว้ วันต่อมาหญิงสาวไม่ทันได้ไปทำงาน เธอถูกเพื่อนร่วมงานดักระหว่างทาง ไอ้หมอนี่มันเป็นคนงานในครัว มันหวังจะจีบเธอมานานแล้ว มันชื่อไอ้พจน์ ในระหว่างทางมันดักไม่ให้เธอไปทำงานได้ มันพยายามจะฉุดเธอไปทำมิดีมิร้าย ในตอนนั้นเสี่ยขับรถผ่านมาพอดี ลูกน้องเสี่ยลงมาช่วยเหลือเธอเอาไว้ได้ ตอนนั้นเสี่ยพาเธอไปหาหมอ เพราะเธอถูกไอ้พดมันทำร้าย เธอทั้งโดนต่อยและโดนชกท้อง เสี่ยอาฆาตมันมากส่งมันให้ตำรวจ โชคยังดีที่เธอไม่ได้เสียท่าให้มัน และเสี่ยตัดสินใจว่าเขาจะรับเธอเอาไว้ดูแล เพราะฉะนั้นใน1สัปดาห์เสี่ยจึงทำข้อตกลงว่าเธอจะต้องมานอนกับเสี่ยอาทิตย์ละ4วัน กลับบ้านได้3วัน แต่ทำไปทำมาหญิงสาวกลับคิดมาก เธอไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับชีวิตที่ไม่คงที่ไม่คงทน เธอจะเป็นแค่เมียบำเรอของเสี่ย เสี่ยอาจไม่ได้เชิดหน้าชูตาเธอ และเธออาจจะเป็นได้แค่นี้ในสายตาของทุกคน หญิงสาวไม่สบายใจและเริ่มร้องไห้ หนูจะเป็นได้แค่นี้จริงๆใช่ไหมคะเสี่ย เรายังไม่ทันมีอะไรกันเลย เราแค่ทำข้อตกลง แต่ถ้าเธอไม่อยากฉันก็ไม่อยากบังคับขู่เข็นเธอหรอกนะ หญิงสาวทำหน้าไม่ถูก เสี่ยดีกับหนู หนูอยากจะยอมเสี่ยทุกอย่าง แต่หนูก็ไม่อยากให้ยายของหนูอับอาย คำพูดของเธอทำให้เสี่ยนิ่งคิด มันก็จริงอยู่ เธอรักษาพรหมจารีเอาไว้ เพื่อคนที่เธอรัก แต่ถ้าคนคนนั้นไม่ได้รักเธอ หวังแค่เพียงตัวเธอ แล้วเธอจะทำอย่างไรได้ แม้เขาคนนั้นจะดีกับเธออย่างมากมาย เอาอย่างนี้ ฉันจะไปพูดกับยายของเธอ เธอไม่รู้หรอกว่าเสี่ยจะพูดอะไร แต่วันต่อมายายก็มีสีหน้าไม่สบายใจ เสี่ยเขามาพูดกับยายแล้วเรื่องของหนู มณีจันทร์เอ้ย จะทำอะไรหนูก็คิด เสี่ยน่ะดีกับเรา เขามาขอยาย ว่าเขาจะอุปการะหนู แต่เขาอาจจะไม่ได้แต่งงานด้วย ยายแล้วแต่หนูนะ เธอนิ่งคิดไปนาน เขาทำถึงขนาดนี้แล้วเธอจะปฏิเสธเขาได้ยังไง หญิงสาวตัดสินใจขับรถไปหาเสี่ยถึงที่บ้านพักที่เสี่ยเคยบอกว่าอยู่ที่นี่ ลูกน้องของเสี่ยออกมาดูเธอ เสี่ยครับ คุณมณีจันทร์มาหา เสี่ยเดินออกมาต้อนรับ มาสิ เขาอุตส่าห์ลงมาประคับประคองเธอเข้าไปในบ้าน ตัดสินใจมาหาฉันแล้วใช่ไหม เธอแน่ใจแล้วใช่หรือเปล่า ขอบคุณนะคะเสี่ยที่ไม่บังคับหนู เธอยกมือไหว้ และในตอนนั้นเสี่ยก็กอดเธอ ฉันไม่บังคับใครอยู่แล้ว และในเมื่อ เธอยอมมาหาฉัน ฉันก็มีสิ่งของจะมอบให้กับเธอ มันเป็นแหวนเพชร แม้เม็ดมันจะไม่ใหญ่มาก แต่มันก็ดูงดงามเหลือเกินเมื่อยามสอดเข้ามา สวมเข้ามาในนิ้วนางข้างซ้ายของเธอ มันจะทำให้เธอดูดีขึ้นในลักษณะที่เป็นเมียของฉัน ฉันจะทำพิธีเล็กๆเพื่อรับเธอเข้ามาเป็นเมีย ฉันขอโทษด้วยนะที่ฉันจดทะเบียนสมรสกับใครไม่ได้ เพราะเรื่องธุรกิจหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ฉันทำอยู่ ฉันไม่อยากให้เธอรู้เรื่อง แต่ฉันจะให้เงินเดือนเธออย่างเหมาะสม เธออายุยังน้อย แต่เธอคิดได้เหมือนผู้ใหญ่ ฉันชื่นชมเธอ และวันนี้ฉันจะไม่ปฏิเสธออกที่จะพาเธอขึ้นเตียงของฉัน หญิงสาวถูกจับจูงมือเข้าไปในห้อง ห้องใหญ่กว้างขวางมีสไตล์สีน้ำเงิน มันดูเคร่งขรึมเหมือนตัวเขา เสี่ยพาเธอไปที่เตียง และเริ่มประคับประคองใบหน้าเธอขึ้น จูบนั้นอ่อนหวานและค่อยๆเร่าร้อน หญิงสาวผู้ไม่เคยเจนเชิง ขยับตัวตามการลูบไล้ของเสี่ย เสี่ยเป็นมือโปร และเธอเป็นมืออ่อนหัด ยอมรับตามเงื่อนไขตามแรงปรารถนา เพียงไม่ช้าไม่นานเธอก็ยกความบริสุทธิ์ให้กับเสี่ย เธอกรีดร้องครวญครางกอดเขาแน่น ไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังทำอะไร รู้แต่ว่ายอมรับแบบสุดใจ มันเป็นความสุข ที่เขาและเธอสมควรจะได้รับ หญิงสาวยอมรับว่ามีความสุขเหลือเกิน เมื่อได้ร่วมรักกับเสี่ย เธออยู่กับเสี่ยตลอดเวลา กลางวันกลับไปเยี่ยมตากับยาย ไปเรียนตามความเหมาะสม ทำทุกอย่าง ทั้งหน้าที่เมีย หน้าที่หลานที่ดี และในฐานะนักศึกษา เกือบ2 ปีแล้วที่เธอใช้ชีวิตอยู่กับเสี่ยโดยไม่ทิ้งตากับยาย แม้กระทั่งในตอนนี้ เธอเดินออกมาจากในห้องน้ำ และพบว่าเสี่ยยืนรออยู่ เขาดันตัวเธอเข้าไป จับจนตัวเธอชนเข้ากับ อ่างล้างหน้า และจัดการร่วมรักกับเธอในท่ายืนนั่นเอง เขาเร่าร้อนเสมอ หญิงสาวกอดเขาไว้ และสารภาพกับตัวเองว่า เธอรักเสี่ยอย่างสุดหัวใจ คงไม่มีใครทำให้เธอมีความสุขเท่ากับเสี่ยเปรมคนนี้ รู้ไหม อยู่ๆเสี่ยก็พูดขึ้นในตอนที่เธอกำลังทำความสะอาดร่างกาย แม้แต่กับเมียของฉันที่หย่ากันไป ฉันก็ยังไม่เคยอยู่กับหล่อน นานถึงขนาดอยู่กับเธอเลย จริงเหรอคะ เมียของฉันน่ะเอาแต่บ่น พูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้หึงหวงสารพัด แต่ทำไมเธอไม่เป็นอย่างนั้นทั้งที่เธออายุน้อย ไม่รู้สิคะ ก็ไม่รู้จะหึงหวงไปทำไม เวลาเสี่ยไปเที่ยว เสี่ยก็พาหนูไปด้วยตลอดนี่คะ เขายิ้ม แล้วเสี่ยก็ไม่เคยมองใคร อยู่กับหนูตลอดเวลา แล้วหนูจะไปหึงหวงใครล่ะคะ จะพูดว่าไม่หึงหวงก็ไม่ถูก เพราะเวลาใครมองตาหวานหยดมาที่เสี่ย เธอก็จะจิกตาตอบผู้หญิงคนนั้น จนพวกผู้หญิงพวกนั้นไม่กล้าอีกต่อไป แต่ตอนนี้ เสี่ย คงจะคิดมีเธอตลอดไปแล้ว ไม่สนใจหรอกว่า เสี่ยจะไม่จดทะเบียนสมรสกับเธอ แต่ตอนนี้เธอกลับมีความสุขที่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้ เสี่ยขา เดี๋ยวหนูลงไปทำข้าวต้มให้ เก่งจริง เสี่ยเอ่ยชม ตีก้นเธอเบาๆเหมือนหมั่นเคี้ยว หญิงสาวยิ้มรับ เสี่ยนี่มือไวจัง อย่างอื่นก็ไวนะ คำกระซิบกระซาบนั่นทำให้เธอหัวเราะ แหม ร้ายด้วย ก็ร้ายกับเธอนั่นแหละ พูดจบก็หอมแก้มเมียดังฟอด หญิงสาวหอมแก้มเขาคืน ด้วยความรักใคร่ วันนี้ของเธอและทุกๆวันจะมีความสุข หญิงสาวไปทำข้าวต้มให้สามีสุดที่รัก จะมีอะไรที่มีความสุขไปกว่านี้คงไม่มีอีกแล้ว จบแล้วนะคะสาว19ของเสี่ยเปรมเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอบคุณที่ชมผู้สนับสนุนให้ตานะคะ หากทำอะไรผิดพลาดตากราบขออภัยนะคะตายังไม่มีนิยายอีกช่องนะเป็นช่องใหญ่ใหญ่กว่าช่องนี้นะคะ ชื่ออนัต Ta Love Story เนาะอนัตตานิยายเสียงสตอรี่นะคะแค่พิมพ์คำว่าอนัตตานิยายเสียงก็เข้าไปดูนิยายกันได้นะแต่ว่าจะเนื้อหามันจะ ไม่ขนาดนี้นะคะก็ลองไปฟังกันได้เผื่อชอบนะคะรักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ